เจนเย่ เมธิกา เผยหมอดูทักปีทองขอบคุณคนชมเสี่ยวหยู เจนเย่ เมธิกา เผย เก้าสุภัสรา ทำเค้กหัวใจให้วันเกิดหมอดูทักปีทองอยากซื้อบ้านมี plan ทำเพลงขอบคุณคนชมเสี่ยวหยู เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเธอจริงๆสำหรับสาว เจนเย่ เมธิกา หรือตัวละคร เสี่ยวหยู ที่ใครหลายคนรู้จักจนกลายเป็นอีกชื่อหนึ่งของเธอไปแล้ววันนี้ได้เจอที่งาน Pop Mart Thailand Demo Exclusive Diplomatic Event จึงถือโอกาสสัมภาษณ์ว่า วันเกิดที่ผ่านมาอยู่กองฉลองกับทีมงาน เก้า มาด้วย ยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเอง เก้า ซื้อของให้ทำเค้กรูปหัวใจเขียนข้อความให้อ่านให้ครบถ่ายไว้ด้วยไม่กล้ากินแต่แอบชิมอร่อยมาก เกือบหยุดไม่ได้ต้องคุมน้ำหนักเลยกินนิดเดียว ของขวัญให้ตัวเองอยากซื้อบ้านอยู่กับคุณดูแถวที่อยู่เดิมปรึกษา เก้า กับเพื่อนๆบอกให้ซื้อเลยจะได้ย้ายเพราะของตนเยอะถ้าปีนี้ได้ก็ดีลุ้นอยู่ เผยหมอดูบอกเป็นปีทองตอนแรกไม่เชื่อแต่เสี่ยวอยู่มาจริงๆเกินคาดมากทักนานแล้วผู้จัดการพาไปดูอยากให้หายเครียดหาที่พึ่งทางใจเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีของตนงานจะเยอะขึ้นตอนนี้ก็จริงมีฝากผู้จัดการถามต่อว่าจะเป็นไงเขาบอกว่าปีนี้จะดีขึ้นอีก ก็ดีใจ งานต่างประเทศมีหนังติดต่อมากำลังพูดคุยดุพอตกใจเห็นพาดข่าวว่าเป็นนางเอกซีรีส์ระดับโลกขอบคุณที่พาดข่าวให้ตนเป็นเกียรติมากตกใจใน ไอ จี ยอดไลค์บางรูป หกถึงเจ็ด แสนได้แฟนคลับมากขึ้นต่างชาติเพิ่มตอนแรกเป็นคนไทยมากกว่าใน ดี เอ็ม บอกภาษาจีนว่าชอบมากเลยติดตามอยู่ทุกคนเรียกว่าเสี่ยวอยู่ดีใจน่าจะเปลี่ยนชื่อแล้ว ผลงานมีเพลงไป featuring เร็วๆนี้มี plan ทำเพลงและซีรีส์กับเก้าเรื่องเพลงจริงๆทำขำๆลงโซเชียลแต่มีคนเห็นว่าร้องได้เลยชวนไป featuring ดีใจมีค่ายเพลงติดต่อมาคุยๆอยู่เพลงเดี่ยวยังไม่แน่ใจเพลง featuring แนวไทยๆหน่อยเพลงเดี่ยวยังพูดคุยอยู่ยังไม่ลงลึกว่าจะทำยังไงหรือจะทำไหมแต่มาได้อีกมาได้เรื่อย ฮ่าฮ่า สุดท้ายอยากขอบคุณทุกคนที่ชอบเรื่องสงครามส่งด่วนแม่ยูนิคอร์นตอนนี้ยังดูได้ทาง Netflix ขอบคุณทุกคนที่มาหาบอกว่าชอบซีรีส์มากดูแล้วได้แรงบันดาลใจมีแรงทำงานต่อคนที่เล่นก็รู้สึกดีใจแทนทีมงานทุกคนที่ออกมาดีขนาดนี้